สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับใครเข้ามาทักทายได้นะครับ ใครเข้ามาทักทายได้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีวันศุกร์นะครับ วันพฤหัสเนาะนะครับ สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาทักทายได้นะครับ ใครเข้ามาทักทายได้แล้วก็ใครมีคำถามถามได้นะครับ ใครแชร์ไลฟ์ให้ครูก็ขอบคุณมากนะครับคุณร้านของใช้ของดีสวัสดีนะครับ ครับเข้ามาครูเห็นคนแรกเลยนะครับ เข้ามาแล้วทักทายได้นะครับใครเข้ามาทักทายได้มาเร็วไปเร็วเหมือนเดิมนะครับคุณเฟนซาดิกใช่ไหมครับแฟฟาฟาริสดิก รักแมวนะครับคุณรักแมวสวัสดีนะครับ ใครเข้ามาทักทายได้นะครับคุณยาดาถ้าครูมองต่ำนะครับก็คือครูอ่านคอมเมนต์นะครับเพราะว่าอ่านหน้าจอมองไม่เห็นนะครับ อ่านหน้าจอมองไม่เห็นนะครับก็เลยต้องอ่านใน iPad เอานะครับ สวัสดีทุกคนนะครับคุณแชมคุณมิกคุณมิ้งนะครับคุณแชมพีเดี๋ยวนะคุณดูสวัสดีนะครับไปเร็วมากนะครับ คุณเนเน่นะครับสวัสดีนะครับ เสียงชัดหรือเปล่าครับเสียงชัดภาพชัดเป็นไงบ้างครับเทสเสียงให้ครูหน่อยครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเลยคุณตั้มนะครับ คุณลี นะครับคุณสวีทนะครับเวนดี้นะครับ เสียงชัดหรือเปล่าครับเสียงชัดแล้วบอกครูนิดนึงนะครับใครเข้ามาทักทายได้นะครับใครมีคำถามถามได้เลยนะครับครูมาเร็วไปเร็วนะครับเดี๋ยวจะถามไม่ทันเดี๋ยวตอบไม่ทันนะครับถ้าเกิดใครอยากถามเพิ่มเติมก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแล้วก็ กดที่ลิงก์นะครับแล้วก็ปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีนะครับคุณทอนนะครับสวัสดีนะครับคุณแบสน้องเบลนะครับสวัสดีครับ โอเคนะครับหัวข้อวันนี้นะครับอยากรู้ว่าเขารักเราไหมให้ถามคำถามแบบนี้นะครับ อยากรู้ว่าเขารักเราไหมนะครับให้ถามคำถามแบบนี้นะครับ ใครเข้ามาทักทายได้นะครับคุณประทวนทรัพย์นะครับสวัสดีนะครับ ใครพร้อมกดหนึ่งมาเลยครับใครพร้อมกดหนึ่งมาเลยนะครับ เสียงชัดภาพชัดหรือเปล่าเอ่ยนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณมินะครับสวัสดีนะครับใครมีคำถามถามได้นะครับ ชิงถามเลยนะครับครูมาเร็วไปเร็วนะครับเดี๋ยวถามไม่ทันนะครับดร.มะลิสวัสดีนะครับไม่ได้เจอนานเลยนะครับ อยากรู้ว่าเขารักเราไหมนะครับให้ถามคำนี้นะครับ โอเคนะครับเราไปเลยนะครับเราไปเลยนะครับใครมีคำถามถามได้นะครับ ข้อแรกนะครับ คำถามข้อแรกที่เราจะถามนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเขารักเราหรือเปล่านะครับให้ลองถามดูนะครับว่า do you ever compare me to other girls นะครับคือให้ลองถามเขาว่า เขาเคยที่จะเปรียบเทียบเรากับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่านะครับลองดูว่า reaction หรือว่าปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงนะครับ ลองดูว่าปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงครับ ว่า ให้เราถามนะครับว่าเขาเคยเปรียบเทียบเรากับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเขา เคยเปรียบเทียบอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าคิดแล้วนะครับมันก็น่าคิดนะครับถ้าเกิดคุยกับเราแล้วยังเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ก็แสดงว่า เขาก็จะไม่ได้จริงใจอะไรกับเราเท่าไหร่ไม่ได้อินกับเราเท่าไหร่นะครับจริงใจอาจจะคือยังไม่อินนะครับแต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่ารักหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเขายังเปรียบเทียบเราคนอื่นอยู่แสดงว่าเขาไม่ได้รักเราหรอกนะครับเขายังไม่ถึงขั้นรักเรานะครับเพราะถ้าเกิดเขารักเราแล้วนะครับตาเขานะครับจะมีแต่เราคนเดียวเหมือนวันนี้เรามีแต่เขานะครับ ไม่ว่าเขาจะแย่ขนาดไหนนะครับเราก็ยอมเขานะครับเราก็ยอมเราก็ เขามีมือที่3เราก็ยอมนะครับแต่ว่านะครับ เขานะครับ มีคนอื่นมาที่ดีกว่านะครับมาจีบเราก็ไม่คุยนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าเขาดีที่สุดดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดเขานะครับยังมองผู้หญิงอื่นอยู่นะครับก็แสดงว่าเขาไม่ได้รักเราเท่าไหร่นะครับคุณแบดบอยบอกวันนี้หัวข้ออะไรคะ คุณแบดบอยโอเคหัวข้อนะครับอยากรู้ว่าเขารักเราไหมให้ถามคำถามแบบนี้นะครับให้ถามคำถามแบบนี้นะครับถ้าอยากรู้ว่าเขารักเราไหมข้อแรกเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ Do you ever compare me to other girls นะครับคือคุณเปรียบเทียบฉันกับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่านะครับถ้ายังเปรียบเทียบอยู่ก็แสดงว่าเขาไม่ค่อยอินกับเราเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดเขารักเราจริงๆตาเขาจะมีแต่เราคนเดียวนะครับตาเขาจะมีแต่เราคนเดียวนะครับคำถามข้อที่2นะครับ ใครมีคำถามถามได้นะครับคุณจะมาเร็วไปเร็วนะครับคำถามข้อที่2นะครับ What is your favorite part of my body นะครับคือคุณคิดว่า ร่างกายของฉันนะส่วนไหนที่เธอชอบที่สุดนะครับร่างกายของฉันส่วนไหนที่เธอชอบที่สุดถ้าเกิดเขาบอกไม่ได้นะคือคำถามพวกนี้มันเป็นคำถามทริคนะครับเราไม่ได้ต้องการคำถามแบบตรงๆนะครับแต่เราจะดูสังเกตท่าทางเขานะครับถ้าเกิดเขาใช้เวลาคิดนานเนี่ยนะครับเราถามคำถามนี้ไปแล้วเขาใช้เวลาคิดนานนะครับ เราก็รู้เลยว่าเขาก็ไม่ได้ รักเราเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเราเลยนะครับ แค่ว่า ส่วนไหนของร่างกายของเราเนี่ยเขาชอบมากที่สุดเขายังต้องใช้เวลานึกเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้อินกับคุณเท่าไหร่นะครับเพราะถ้าคุณกับคนที่เขารักคุณจริงอ่ะเขาจะแบบอาจจะดวงตารอยยิ้มคือเขาจะสามารถตอบได้เลยเพราะว่าในหัวของเขามันมีแต่หน้าคุณไงนะครับมันมีแต่ตัวคุณในหัวของเขามีแต่หน้าคุณมีแต่ตัวคุณเขาจะตอบได้เลยนะครับคำถามข้อที่3นะครับ How do you feel about getting married นะครับ How do you feel about getting married อย่างที่บอกนะครับคำถามพวกนี้เราไม่ได้ต้องการคำตอบแต่เราต้องการดู reaction นะครับ ถ้าเกิด เราถามเขาว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับการแต่งงานนะครับแล้วเขาอึกอักนะครับอึกอักอึกอักอย่างเงี้ยนะครับอ้าวให้รู้เลยนะครับว่า แสดงว่านะครับเขาไม่ได้รักคุณเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะถ้าคนเขารักคุณนะเขาก็อยากแต่งงานกับคุณนะครับ มีใครบ้างที่รักคนที่รักคนที่เรารักแต่ไม่อยากแต่งงานไม่อยากอยู่ด้วยกันมีไหมฮะไม่มีนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราถามข้อนี้ไปนะครับ คิดว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับการแต่งงานเหรอนะครับ แล้วเขาอึกอักนะครับ ก็แสดงว่าให้รู้เลยเขาไม่ได้รักคุณเท่าไหร่นะครับ คุณใหม่สวัสดีครับ ข้อที่ 4 นะครับ Are you ready to be parents นะครับ คือให้ถามเขาว่าคุณพร้อมที่จะเป็นพ่อแม่คนหรือยังนะครับ คุณ ให้ถามเขาว่า คุณพร้อมที่จะเป็นพ่อแม่คุณหรือยังนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกับข้อเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดเขาอึกอักนะครับเขาอึกอักอึกอักอึกอักอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่าเขาอะไม่ได้อยาก มีครอบครัวคุณนะครับเขาไม่ได้มองอนาคตถึงกับว่าแต่งงานมีลูกด้วยกันกับคุณนะครับเขาก็ไม่ได้รักคุณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนเรานะครับ ถ้าเกิดเจอคำถามแบบนี้แล้วถ้าเป็นคนที่รักอ่ะเขาจะยิ่งดีใจ เพราะว่ามันแสดงว่าเฮ้ยเราคิดเหมือนกันคือเราอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน เราก็อยากมีลูกเนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าคิดยังไงเกี่ยวกับ เป็นพ่อแม่คนแล้วเขาอึกอักอึกอักอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณเท่าไหร่หรอกนะครับเขาไม่ได้รักคุณเท่าไหร่นะครับ หัวข้อวันนี้เนาะอยากรู้ว่าเขารักเราไหมให้ถามแบบนี้นะครับ ให้ถามเขาแบบนี้นะครับ เป็นคำถาม trick question นะครับ เป็นคำถามที่หลอกนะครับ หลอกถามเขาเพื่อจะดูว่าเขาคิดยังไงกับเรานะครับ ข้อที่ 5 นะครับ Which do you prefer me in the morning or at night นะครับ คือให้ถามเขาว่าคุณชอบฉันแบบเวอร์ชั่นไหนมากกว่านะครับเวอร์ชั่นตอนเช้านะครับ ตอนเช้าไปทำงานนะครับ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว หรือว่าตอนนอนที่ว่าล้างหน้าหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีเครื่องสำอางนะครับ ไม่มีเครื่องสำอางนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่า เขาชอบเราตรงไหน เขาชอบเราเฉพาะภายนอกหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาชอบเราเฉพาะภายนอกเขาอาจจะตอบว่าโอเค แต่ฉันชอบอยู่ตอนที่ตัวอยู่แต่งหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดไม่แต่งหน้าก็ไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดคนเขารักคุณจริงอ่ะไม่ได้รักแค่ภายนอกนะครับเขาก็อาจจะตอบว่าตอนกลางคืนก็ได้นะครับเขาอาจจะตอบว่าชอบทั้งคู่นะครับเขาอาจจะตอบว่าเขาชอบทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเขาชอบคุณที่เป็นคุณไม่ใช่ชอบแค่ภายนอกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่พวกนี้นะครับคุณต้องดูด้วยนะ ถ้าเกิดไปเจอเสือผู้หญิงนะ พวกนี้มันจะไวนะครับ แล้วมันจะตอบเอาใจคุณหมดเลยนะครับ คุณต้องแยกให้ออกด้วยนะ ถ้าคุณไปเจอพวกเสือผู้หญิงนะครับ มันจะตอบไวแล้วมันจะตอบเข้าทางคุณหมดเลย แล้วทำให้คุณเคลิ้มคิดว่ามันรักคุณที่ไหนได้แม่มันเสือผู้หญิงนะครับ มันคิดไวกว่าคุณ <laughs> มันคิดไวกว่าคุณนะครับ ดังนั้นคำถามพวกนี้ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเจอเสือผู้หญิงเนี่ยก็อาจ จะต้องใช้เวลาดูเพิ่มนะครับว่ารักจริงหรือเปล่านะครับ เวลาเท่านั้นจะเป็นตัวบอกนะครับ ตัวจริงจะยืนระยะนะครับ ถ้ามาหลอกๆมาเล่นๆมันมาแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปนะครับ ตัวจริงจะยืนระยะ ถ้ามาหลอกๆมาเล่นๆมาแป๊บเดียวก็ไป คุณยุพินสวัสดีครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อที่ 6 นะครับ If I had to move far away for many years, would you wait for me? นะครับข้อที่ 6 นะครับ ให้เราถามเขาว่าถ้าเกิดเราต้องย้ายทั้งหมดสมมุติว่าฉันต้องย้ายไปอยู่ไกลๆเนี่ยหลาย ๆ ปีเนี่ยเธอจะรอฉันไหมนะครับ ลองดูว่าเขาตอบยังไง ถ้าเขาคิดแบบไม่ตอบแบบไม่คิดเลยนะครับ เอ้ยรอแน่นอนฉันมั่นคงไอ้อย่างเงี้ยแสดงว่าเขารักคุณนะครับ แต่ถ้าเกิดอึกอักอักอึกอักอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่าเขาก็ไม่ได้รักคุณเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะถ้าคุณคนที่มันรักคุณอ่ะ ตอนนั้นถ้ามันเสพติดคนโดปามีนหลั่งในสมองมันนะครับ มันจะไม่มีทางอะดรีนาลีนสั่งหลั่งในสมองสารอะดรีนาลีน สารโดปามีนหลั่งในสมองนะครับเขาจะไม่มี second doubt เลย เขาจะไม่มีการที่จะต้องมานั่งคิดก่อนว่าเขาจะคิดยังไง เขาจะตอบไปทันทีเลยว่าฉันรอ เพราะว่ามันเสพติดคุณอยู่นะครับ เพราะว่าความรักเนี่ย มันทำให้สมองเราเนี่ยสารหลั่งสารเคมีตัวเดียวกับเวลาเสพยาเสพติด สังเกตดูคนอกหักกับคนเสพยาเสพติดเหมือนอาการเหมือนกันเลยนะครับ อาการคลั่งเหมือนกัน เพราะว่าเสพติด สารเคมีในสมองตัวเดียวกัน สมองหลั่งสารเคมีตัวเดียวกันนะครับ คือโดปามีนนะครับ เวลาคุณเสพโคเคน สารเคมีในสมองโดปามีนก็จะหลั่งในสมอง เวลาคุณมีความรักโดปามีนก็จะหลั่งในสมองนะครับ มันเป็นตัวเดียวกัน มันถึงอธิบายได้ว่าทำไมคนอกหักถึงกล้าฆ่าตัวตาย ถึงกล้าเอามีดมาเฉือนเนื้อตัวเองนะครับ เพราะมันเหมือนคนติดยานะครับ มันเหมือนคนติดยาสารเคมีในสมองหลั่งตัวเดียวกันนะครับ คือสารโดปามีนนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเขารักคุณจริงนะครับ เขาจะไม่คิดเลยนะครับ ว่าเขาจะรอหรือไม่รอนะครับ เขาจะบอกว่าเขารอนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ขอบคุณหัวใจรัวๆนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ When you think of me, what memory comes to your mind นะครับ ข้อที่ 7 นะครับคำถามที่ 7 นะ อยากรู้ว่าเขารักเราไหมให้ถามคำถามแบบนี้คำถามข้อที่ 7 นะครับ คือ เมื่อคุณคิดถึงฉันน่ะ ความทรงจำหรือ เรื่องราวอะไรดีๆของฉันหรือเรื่องราวของฉันเรื่องราวเกี่ยวกับฉันเรื่องอะไรที่คุณจำได้แม่นที่สุดนะครับ ที่คุณจำได้แม่นที่สุดนะครับ ถ้าคนรักคุณนะครับ มันจะมีเรื่องราวนะครับ อยู่ในหัวที่พร้อมที่จะเล่าทันทีนะครับ แต่ถ้าต้องนึกนานนะครับ ต้องนึกนานเนี่ยก็ให้รู้เลยนะครับ ว่าเขาไม่ค่อยอินแหละเขากำลังไปหากำลังสร้างเรื่องกำลังแต่งเรื่องอยู่นะครับ ถ้าเกิดมองบนนะครับ แล้วก็นึกนานนะครับ ให้รู้เลยนะครับว่ากำลังนึกแต่งเรื่องนะครับ นึกนานนะ แต่ถ้ามองวนอย่างเดียวก็อาจจะแค่นึกเฉยๆแต่มันก็จะมา เพราะว่า ถ้าคนรักคุณเนี่ยเรื่องราวของคุณเนี่ยมันจะอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลานะครับเขาแทบไม่ต้องคิดเลยนะครับเขาสามารถที่จะพูดได้เลยนะครับ คุณดีวายสวัสดีนะครับ คุณนายคำสวัสดีนะครับ ข้อต่อมานะครับ What would you do if I said I never wanted to see you again นะครับข้อต่อมานะครับ ให้เราถามเขานะครับว่าคุณจะทำยังไงถ้าฉันบอกว่าฉันไม่อยากเจอหน้าคุณอีกแล้วนะครับลองถามเขาดูนะครับคำนี้นะครับคุณจะทำยังไงถ้าฉันบอกคุณว่าฉันไม่อยากเจอหน้าเธออีกแล้วนะครับคือถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้รักคุณเขาก็จะเฉยๆหน้าเขาจะไม่ตกใจอันนี้เราไม่ได้ต้องการคำตอบนะเราจะสังเกต reaction หรือสังเกตท่าทางการตอบโต้ของเขานะครับภาษากายของเขานะครับว่าเขา คิดยังไงกับคุณนะครับถ้าเกิดคนมันไม่ตกใจเลยนะครับนิ่งๆนะครับแสดงว่ามันไม่ค่อยรักคุณหรอกแต่ถ้าเกิดคนเขารักคุณนะพอคุณ คุยพอคุณแบบจบประโยคนี้ปุ๊บนะมันจะตกใจเลยแบบมันจะโอ้อย่าไปเลยฉันอยู่ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับอาการมันจะออกทันทีแบบนั้นจะรู้เลยนะครับว่าเขารักคุณนะครับแต่ถ้าเกิดมันเฉยๆนะครับ มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับโอเคคำถามข้อที่9นะครับ Where do you see us in 10 years time นะครับคือคุณเห็นอนาคตของเราใน10ปีข้างหน้าถ้าคนที่มันรักคุณนะครับมันจะต้องมี plan อยู่ในหัวนะครับว่าเขาจะไปทำอะไรคุณต่อไปจะมีลูกมีบ้านจะไปอยู่ที่ไหนอะไรกันเพราะมันจินตนาการมันเพ้อเจ้อสารเคมีในสมองมันหลั่งตลอดเวลาโดปามีนหลั่งตลอดเวลาเสพติดคุณตลอดเวลามันก็จะโหยหาคุณตลอดเวลามันก็จะคิดแต่เรื่องคุณแล้วมันก็จะฟุ้งซ่านนะครับสร้างเรื่องราวของคุณเนี่ยอยู่ในหัวมันตลอดเวลาดังนั้นพอคุณถามไปปุ๊บเนี่ยมันจะตอบได้ทันทีแต่ถ้าเกิดถามไปแล้วมันอึกอึกอักอักแล้วมันก็ รอใช้เวลาที่จะแต่งเรื่องขึ้นมานะครับแบบนี้แสดงว่าแม้ว่ามันจะตอบคุณแหละนะครับแต่ว่ามันแต่งเรื่องไงมันไม่มีในหัวนะครับถ้าใช้เวลาแต่งเรื่องก็แสดงว่ามันไม่ได้รักคุณเท่าไหร่นะครับ มันแค่แต่งเรื่องเพื่อจะเอาใจคุณเท่านั้นนะครับมันแค่แต่งเรื่องเพื่อจะเอาใจคุณเท่านั้นนะครับโอเคนะครับอันนี้มานะครับ ครูมาเร็วไปเร็วเนาะนะครับอย่างที่บอกนะครับแถมให้ข้อแล้วกันนะครับ ใครอยากได้ข้อหนึ่งกด1ครับใครอยากได้ข้อหนึ่งกด1นะครับ ใครอยากได้ข้อหนึ่งนะครับกด1ให้ครูหน่อยครับ ใครอยากได้ข้อหนึ่งกด1ให้ครูหน่อยครับคุณโน้ตนะครับสวัสดีนะครับคุณโน้ตเลิฟนะครับ คุณฝนนะครับสวัสดีนะครับ คุณหญิงไทยสวัสดีนะครับคุณหญิงไทยนะครับลูกศิษย์ในคลาสนะครับขอบคุณมากเลยกดสติ๊กเกอร์ให้ครูตลอดเลยนะครับใน LINE แอดนะครับกด1นะครับโอเค ข้อ แถมให้ข้อนะครับก็คือ what is my favorite movie นะครับ What is my favorite movie คือให้เขาถามเขานะครับว่าหนังที่ฉันชอบที่สุดอ่ะคือเรื่องอะไรนะครับ เรื่องอะไรนะครับคือถ้าคนมันรักคุณนะมันจะต้องใส่ใจนะครับมันจะต้องสังเกตมันจะต้องพยายามเอาใจคุณมันจะต้องรู้ให้ได้ว่าหนังคุณชอบหนังแบบไหนอะไรที่คุณชอบดูที่สุดมันจะต้องตอบได้นะครับแต่ถ้าเกิดถามไปแล้วอื้ออักอื้ออักนะครับ มันแสดงว่ามันไม่ได้ใส่ใจคุณหรอกนะครับมันก็พูดรักไปอย่างนั้นแหละนะครับแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้ใส่ใจคุณนะครับพอเราถามคำนี้ไปอ่ะมันจะอึกอักแน่นอนนะครับเพราะว่ามันตอบไม่ได้ไงนะครับมันไม่เคยใส่ใจคุณมาก่อนนะครับแต่ถ้าคนรักคุณอ่ะมันจะรักคุณมันจะตอบคุณได้ทันทีนะครับไม่ต้องคิดเลยนะครับมันจะตอบคุณได้ทันทีนะครับขอบคุณมากนะครับคุณหญิงไทยนะครับมากด1ให้นะครับลูกศิษย์ในคลาสครับโอเคนะครับครูมาเร็วไปเร็วนะครับช่วงนี้นะครับมาเร็วไปเร็วอยู่นะครับยังไลฟ์นานไม่ได้นะครับครูยังไลฟ์นานไม่ได้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมนะครับหรือสำหรับใครนะครับที่เขายังไม่ชัดเจนนะครับวันนี้นะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งนะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งนะครับลงมารีบลงด่วนนะครับคลาส Dark Game นะครับจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักแล้วก็เสพติดคุณตลอดชีวิตนะครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดเขานะครับยัง เริ่มหายแล้วนะครับเริ่มทักคำไม่ค่อยลักทักแล้วก็ไม่ค่อยตอบแล้วนะครับเริ่มดอกแชทแล้วนะครับอย่าให้เป็นมะเร็งนะครับอย่าให้เป็นมะเร็งนะครับรีบมาลงด่วนนะครับ คลาสนี้นะครับมันถ้าเกิด คุณเรียนคลาสนี้แล้วนะครับมันจะทำให้เขาเนี่ยนะครับเสพติดคุณนะครับเสพติดคุณแล้วก็คลั่งรักคุณไปตลอดชีวิตนะครับขาดคุณไปเขาจะรู้สึกนะครับเขาจะเป็นโรคเขาจะ ขาดคุณไปนะครับเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาจะคิดฆ่าตัวตายได้นะครับ คำเตือนนะครับถ้าเกิดคุณไม่รักเขาจริงอย่ามาลงคลาสนี้นะครับคำเตือนถ้าคุณไม่รักเขาจริงอย่ามาลงคลาสนี้นะครับเพราะเทคนิคในคลาสนี้มันจะทำให้เขาตัวติดกับคุณแล้วเมื่อไหร่คุณเบื่อเขาคุณอยากจะแค่เข้าชีวิตนะครับเขาจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับหรือเขาจะคิดสั้นได้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคำเตือนนะครับก็คือห้ามใช้เทคนิคในคลาสนี้กับเพื่อนที่เป็นเพศเดียวกับคุณเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเขาจะอีกรอบนะครับห้ามใช้เทคนิคในคลาสนี้นะครับ กับเพื่อนที่เป็นเพศเดียวคุณเด็ดขาดเพราะเขามีแนวโน้มที่จะ เปลี่ยนความสัมพันธ์จากเพื่อนมาชอบคุณฉันชู้สาวนะครับมันจะทำให้คุณนะครับเสียเพื่อนไปนะครับมันจะทำให้คุณเสียเพื่อนไปนะครับอันนี้มีผลลัพธ์แล้วนะครับคือ ผู้ชายนะครับที่ชอบผู้หญิงนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นทางเพศกลับมาชอบผู้ชายด้วยกันแล้วนะครับมีอะไรกันกับผู้ชายแล้วด้วยนะครับเพราะเทคนิคในคลาสนี้ล้วนๆเลยนะครับเทคนิคนะครับเขาลงคลาสเดียวเลยนะครับเทคนิคในคลาสนี้ล้วนๆนะครับจากผู้ชายที่ชอบผู้หญิงนะครับตอนนี้มามีอะไรกับผู้ชายนะครับ เปลี่ยนเป็นทางเพศเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นถ้าคุณไม่รักเขาจริงอย่ามาลงคลาสนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เขานะครับ สามารถเบี่ยงเบนทางเพศได้นะครับอย่าไปใช้กับเพื่อนคุณนะครับ ราคาเต็มนะครับ 12,000 บาทราคาไลฟ์นี้ 1999 นะครับราคาเต็ม 12,000 บาทราคาไลฟ์นี้ 1999 นะครับ แล้วก็ครูรับแค่ไลฟ์ละ2คนนะครับครูรับแค่ไลฟ์2คนเพราะว่าเทคนิคในคลาสนี้มันสามารถที่จะไปแย่งผัวแย่งเมียชาวบ้านนะครับครูไม่อยากให้เอาไปใช้กันเยอะนะครับรับแค่ไลฟ์ละ2คนนะครับใครสนใจนะครับ แตะลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแล้วพิมพ์คำว่าดอเด็กนะครับแตะลิงก์คำว่าโปรไฟล์ครูแล้วพิมพ์คำว่าดอเด็กนะครับแล้วใครลงในไลฟ์นี้นะครับจะได้โบนัสพิเศษนะครับคือจะได้ไลน์ส่งการบ้านนะครับ ที่สามารถปรึกษาครูได้ตลอดชีวิตนะครับไลน์ส่งการบ้านนะครับ ที่ส่วนตัวของครูนะครับที่สามารถปรึกษาครูได้ตลอดชีวิตนะครับ ต่อไปนี้นะครับหลังจากนี้นะครับจะไม่มีโบนัสนี้นะครับต่อไปจะให้ส่งการบ้านอย่างเดียวถ้าปรึกษาเพิ่มจะคิด ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับดังนั้นรับแค่ไลฟ์แล้ว2คนนะครับราคาเต็ม 12,000 บาทราคาไลฟ์นี้ 1999 แล้วก็จะได้โบนัสนะครับใครที่ลงในไลฟ์จะได้โบนัส ได้ไลน์ส่งการบ้านส่วนตัวที่สามารถศึกษาครูได้ตลอดชีวิตนะครับรับแค่ไลฟ์ไป2คนนะครับใครสนใจนะครับไปลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูพิมพ์คำว่าดอเด็กคำเดียวนะครับรับบัตรเครดิตนะครับหรือไปที่ข้อความก็ได้นะครับโอเคนะครับ ครูไม่ได้ขายคลาสนะครับแต่ครูกำลังขายคนที่คุณรักให้ตัวเองคุณไม่ได้ซื้อคลาสนะครับแต่คุณกำลังซื้อคนที่รักให้คุณเองนะครับ โอเคนะครับก็นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณคุณหญิงไทยนะครับขอบคุณคุณแบดบอยนะครับที่เข้ามานะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับได้สมหวังกับความรักนะครับที่เราคาดหวังไว้นะครับสุขสมบัตินะครับรักที่เราคาดหวังไว้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ